พนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีโทษทางวินัยอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับในคลิปนี้ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือพนักงานจ้างในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็จะมีพนักงานจ้างตามภารกิจ พนักงานจ้างผู้เชี่ยวชาญพิเศษ และพนักงานจ้างทั่วไปนะครับสำหรับในเรื่องของโทษทางวินัยของพนักงานจ้างเนี่ยนะครับ ก็ถูกกำหนดเอาไว้ในประกาศคณะกรรมการกลาง ในเรื่องของ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับพนักงานจ้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับ โดยประกาศ คณะกรรมการกลางตรงนี้นะครับ ในส่วนของพนักงานกลางคณะกรรมการเทศบาล พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบล และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเขาก็จะไปออกประกาศ ซึ่งมีรายละเอียดเหมือนกับ ประกาศคณะกรรมการกลางนะครับ ไปบังคับใช้ในแต่ละจังหวัดก็จะมีเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาเดียวกันนะครับ ซึ่งโทษทางวินัยของพนักงานจ้างเนี่ยเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับ ดังนี้นะครับ ก็คือในข้อ สี่สิบแปด นะครับกำหนดว่าพนักงานจ้างจะต้องรักษาวินัยโดยเคร่งครัดตามที่กำหนดเอาไว้เป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัย การให้ออกจากราชการ การอุทธรณ์ การร้องทุกข์ของพนักงานเทศบาล คณะกรรมการพนักงานเทศบาล คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล แล้วก็ในส่วนของพนักงานคณะกรรมการพนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับ โดยพนักงานจ้างผู้ใดฝ่าฝืนข้อห้าม หรือไม่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติ ที่กำหนดเอาไว้เนี่ยพนักงานจ้างผู้นั้นเป็นผู้กระทำผิดวินัย ซึ่งโทษทางวินัยเนี่ยเขามีอยู่สี่สถานสำหรับพนักงานจ้างนะครับ ก็คือภาคทัณฑ์นะครับ หนึ่ง ภาคทัณฑ์ สอง ตัดค่าตอบแทน สาม ลดค่าตอบแทน และ สี่ ไล่ออกนะครับ นี่คือโทษทางวินัยของพนักงานจ้างมีอยู่สี่สถานนะครับ ก็คือภาคทัณฑ์ ตัดค่าตอบแทน ลดค่าตอบแทน และไล่ออกนะครับ